สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ครีมจะมาแนะนำวิธีการนำภาพหรือผลงานของผู้อื่นมาใช้แบบไม่ต้องกังวลว่าจะละเมิดลิขสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว ก่อนอื่นเลยพี่ครีมอยากจะถามน้องๆว่าเคยนำภาพหรือผลงานในอินเทอร์เน็ตมาใช้กันบ้างไหมคะ ทั้งภาพและเสียง ฮั่นแน่มีหลายคนเคยนำมาใช้กันใช่ไหมคะ แล้วน้องๆเนี่ยเคยตรวจสอบเรื่องลิขสิทธิ์ผลงานนั้นกันไหมคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าลิขสิทธิ์ว่าคืออะไร แล้วทำไมเราต้องระมัดระวังในการนำผลงานของผู้อื่นมาใช้กันคะ คำว่าลิขสิทธิ์หมายถึงสิทธิ์ของผู้ที่สร้างสรรค์ผลงาน โดยการใช้ความรู้ ความสามารถ ความวิริยะอุตสาหะของตนในการสร้างสรรค์ผลงาน ตามประเภทที่กฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครอง และหากเรานำผลงานมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อน จะมีบทลงโทษอะไรกันบ้างนั้น มาดูกันเลย 1. การละเมิดลิขสิทธิ์ทางตรง มีระวางโทษสูงสุดจำคุก 6 เดือนถึง 4 ปี ปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 800,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. การละเมิดลิขสิทธิ์ทางอ้อม มีระวางโทษสูงสุดจำคุก 3 เดือนถึง 2 ปี ปรับตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นก่อนนำผลงานผู้อื่นมาใช้ ควรมีการตรวจสอบด้วยความระมัดระวังก่อนนำมาใช้กันนะคะ แล้วเราจะตรวจสอบได้อย่างไรคะ หากเป็นภาพวิดีโอบน YouTube ให้น้องๆเข้าไปที่เว็บไซต์ด้านล่างนะคะ จากนั้นคัดลอกลิงก์วิดีโอที่ต้องการ มาวางในช่อง Search ค่ะ จะมีปุ่มด้านขวาที่เขียนว่าตัวกรองหรือฟิลเตอร์ กดเข้าไปหลังจากนั้นเลือก Creative Commons จะปรากฏวิดีโอที่เราค้นหา ด้านล่างคำอธิบายจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปอ่านจะค้นพบว่ามี Creative Commons ชนิดใด สามารถนำมาใช้ได้หรือไม่ ลองตรวจสอบกันนะคะ การค้นหาภาพใน Google แบบค้นหาด้วยภาพ น้องๆ สามารถเลือกปุ่มเครื่องมือ เพื่อดูรูปแบบลิขสิทธิ์ได้เลยนะคะ ว่าสามารถนำมาใช้งานได้หรือไม่ แล้วรูปแบบลิขสิทธิ์มีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันต่อได้เลยนะคะ คำว่า CC มาจาก Creative Commons หมายความว่าสามารถเผยแพร่ได้ ดัดแปลงได้ สัญลักษณ์รูปคนมีคำว่า BY หรือ Attribute หมายความว่าต้องระบุแหล่งที่มา สัญลักษณ์นี้มีคำว่า NC หรือ Non Commercial หมายความว่าไม่ใช้เพื่อการค้า สัญลักษณ์เท่ากับมีคำว่า ND หรือ No Derivative Work หมายความว่าไม่นำไปดัดแปลง สัญลักษณ์นี้มีคำว่า SA หรือ Share Alike หมายความว่าใช้สัญลักษณ์การอนุญาตเดียวกับต้นฉบับ แต่หากน้องๆ อยากได้ภาพแบบฟรี ไม่ต้องตรวจสอบลิขสิทธิ์ของคนไทย สามารถเข้าไปที่คลังจัดเก็บทรัพยากรการศึกษาแบบเปิด โดยค้นหาคำว่าไทย OER หรือตามลิงก์ด้านล่าง สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ดังนั้นการนำภาพมาใช้ในงาน เราควรคำนึงถึงลิขสิทธิ์ กฎหมาย และจริยธรรมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ครีมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ